สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุกก็มาอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วันนี้นุกก็จะมาส่งมอบบ้านให้กับลูกค้าอีกหนึ่งหลังค่ะ แบบบ้านที่ลูกค้าเห็นด้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นแบบบ้านชั้นครึ่งค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะคะ แล้วก็มีระเบียงนั่งเล่นด้านหน้าบ้านด้วยค่ะ พื้นที่ใช้สอยรวมๆทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 191 ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวนุกจะพาไปชมตัวบ้านกันเลยนะคะ งานเทพื้นรอบบ้านนะคะ เราก็จะมีการเทพื้นให้ลูกค้ารอบบ้านอยู่ที่ 1 เมตรด้วยกันทุกๆหลังนะคะ ลูกค้าสำหรับตัวบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะตกแต่งออกโทนเป็นสีชมพูค่ะ ลูกค้าออกชมพูนูดนะคะ ตัวบ้านค่ะ เราทาด้วยสีชมพูอ่อนนะคะ ตัดด้วยสีชมพูเข้มด้านล่างนะคะ ส่วนหลังคาค่ะจะเป็นหลังคาสีน้ำตาลนวลซีค่ะ ลูกค้าก็ตกแต่งออกมาให้เข้ากับตัวบ้านนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ตามเสาโชว์ต่างๆนะคะ เราจะมีติดเป็นหินกาบหินทรายให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหินทรายค่ะ ออกสีขาวเหลืองนะคะ จะเข้ากับตัวสีของตัวบ้านนะคะ จะมีติดบัวค่ะ ขอบบัวให้เนี่ยค่ะ ลูกค้าตามหัวเสาต่างๆนะคะ เราจะทาด้วยสีขาวค่ะ เพื่อให้ตัดกันกับตัวบ้านนะคะ ระเบียงด้านหน้านะคะ เราจะตกแต่งเป็นราวสแตนเลสนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในงบประมาณที่บริษัทให้เลยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ เราจะใส่เป็นราวเหล็กกล่องสีขาวค่ะ แล้วก็ตามตัวเสาโชว์ต่างๆ ค่ะ เราจะมีติดไฟกิ่งเพิ่มแสงสว่างให้ด้วยค่ะ สำหรับตัวบ้านหลังนี้นะคะ ฝั่งชั้นเดียวค่ะ ลูกค้าเราจะยกพื้นสูงที่1.20 เมตรนะคะ บันไดนะคะจะมีทั้งหมด 5 ขั้นด้วยกันนะคะ ลูกค้าดูความกว้างของบันไดนะคะ อันนี้จะกว้างอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ ตัวนี้เราปูด้วยกระเบื้อง 40 คูณ 40 พื้นหยาบค่ะ กระเบื้องตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบเลือกโทนสีได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่เป็นจมูกบันไดกันลื่นนะคะ ลูกค้าขึ้นมาตรงจุดแรกอันนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านค่ะสำหรับระเบียงตรงนี้นะคะ ก็จะมีขนาดอยู่ที่2คูณ3เมตร50ค่ะลูกค้า แล้วก็มีระเบียงเล็กๆฝั่งนี้ด้วยนะคะ ขนาดอยู่ที่2เมตร50คูณ1เมตรค่ะ จะใส่เป็นราวสแตนเลสให้นะคะ อย่างที่นุกแจ้งนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นบัวปูนปั้นที่เราติดให้ค่ะทาด้วยสีขาวนะคะ จะติดทั้งขอบหน้าต่างนะคะ แล้วก็ขอบประตูค่ะ เข้ามาในห้องรับแขกค่ะ ห้องแรกนะคะ ขนาดของห้องค่ะอยู่ที่7คูณ6เมตรค่ะ แล้วก็จะมีแบ่งเป็นโซนบันไดประมาณเมตรหนึ่งนะคะ ห้องรับแขกที่ลูกค้าจะได้นะคะ เราจะมีเป็นฝ้าหลุมฝ้าสเต็ปนะคะ เราก็จะมีติดไฟดาวไลท์ให้นะคะ เพิ่มแสงสว่างนะ จะมีไฟระย้าให้ด้วยนะคะ ในห้องรับแขก1ดวงนะคะ แล้วก็ตัวห้องรับแขกนะคะ พื้นค่ะเราปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ก็จะมีแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะชอบแบบไหนลายไหนก็สามารถแจ้งได้นะคะ ตัวสีภายในที่เราทาจะเป็นสีขาวควันบุหรี่นะคะอมเทานิดๆจะเป็นสีกึ่งเงานะคะ จะได้เช็ดทำความสะอาดง่ายค่ะ ตัวห้องรับแขกค่ะ เราจะมีหน้าต่างเป็นบานเลื่อนนะคะ ด้านหน้าบ้านให้นะคะ1บานไว้เปิดรับลมด้านหน้าค่ะ แล้วก็เราจะมีเดินสายทีวีค่ะลูกค้า ซึ่งสายทีวีเราจะมีให้ที่ห้องรับแขกนะคะ ส่วนสายแอร์ค่ะ เราจะเดินไว้ให้ทุกห้องเลยนะคะ อีกอย่างที่เราให้ค่ะจะมีบัวผนังนะคะ กันเปื้อนด้านล่างติดให้ทุกห้องเลยค่ะลูกค้า อันนี้ก็อยู่ในงบนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีหน้าต่างเป็นบานเลื่อนให้อีก1บานนะคะ ลูกค้าไว้เปิดรับลมเย็นสบายนะคะ สามารถตั้งโซฟาเบดนั่งดูทีวีได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นกระจกทรงโค้งค่ะ เราจะติดเป็นสไตล์ยุโรป ซึ่งถ้ามองออกมาจากข้างนอกอะค่ะสวยมากๆเลยนะคะ จะเด่นมากๆเลย ถ้าใครชอบก็สามารถแจ้งนุกได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะนุกจะพาไปชมห้องที่ 1 กันนะคะ ฟังก์ชันของด้านล่างของบ้านค่ะ จะมีห้องรับแขกแล้วก็ 2 ห้องนอน แล้วก็ 2 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ห้องครัวนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะคะ ลูกค้า ขนาดความกว้างนะคะอยู่ที่3เมตร50ค่ะ ความยาวก็อยู่ที่ 6 เมตรนะคะ ก็จะแบ่งเป็นห้องน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ตัวห้องนอนเราก็จะมีเป็นหน้าต่างบานเลื่อนให้แบบนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็บนหัวนอนค่ะ เราจะมีเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งให้นะคะ2บานด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราก็สามารถตั้งหัวเตียงตรงนี้ได้เลย แล้วก็เปิดรับลมตรงนี้ได้นะคะ2บานค่ะ แล้วก็มีจุดแอร์ให้นะคะ แล้วก็จะมีสวิตช์ไฟให้ด้วยนะคะ ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ก็คือห้องนอนห้องนี้ค่ะเขาจะมีห้องน้ำในตัว1ห้องนะคะสำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำห้องแรกของบ้านนะคะ ซึ่งอยู่ในห้องนอนห้องที่1นะคะ ขนาดของห้องน้ำค่ะ ก็อยู่ที่2เมตร50คูณเมตร50ค่ะลูกค้า ตัวกระเบื้องลูกค้าก็สามารถออกแบบร่วมกันกับบริษัทเลือกแบบเลือกลายเองได้นะคะ เราก็จะปูให้ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่พื้นจดฝ้าเลยนะคะ ลูกค้าเราจะมีแบ่งกั้นเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้ค่ะ เราจะมีงานก่อบังไอให้ด้วยนะคะ เวลาอาบน้ำจะได้ไม่กระเด็นนะคะ แล้วก็เราจะมีการทำช่องวางสบู่ให้ด้วยนะคะ ส่วนสุขภัณฑ์ที่ลูกค้าได้ค่ะ ก็คือทางบริษัทจะมีงบกำหนดให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้เลยนะคะ แล้วก็ประตูห้องน้ำค่ะ ตรงนี้ค่ะ เราใช้เป็นประตู UPVC นะคะ กันน้ำกันแดดกันปลวกนะคะ ตรงนี้ค่ะ สำหรับห้องถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องนอนห้องที่2นะคะ ซึ่งอยู่ด้านล่างนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นพื้นต่างระดับนะคะ ที่เราต้องเดินจากห้องรับแขกลงไปยังห้องนอนกับห้องครัวนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นบันได3ขั้นด้วยกันนะคะ เราก็ปูด้วยท็อปไม้เหมือนบันไดในบ้านนะคะ ซึ่งจริงๆห้องนอนห้องนี้ลูกค้าก็สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่น หรือว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ได้นะคะ ทุกอย่างเราจะตกแต่งเหมือนกันนะคะ ตัวกระเบื้องก็คือปูเหมือนกันกับห้องรับแขกนะคะ แล้วก็จะติดบัวกันเปื้อนให้ด้วยค่ะ ตรงนี้จะมีหน้าต่าง1บานนะคะ ไว้เปิดรับลมนะคะ เพราะว่าห้องนี้จะมีเป็นประตูนะคะ เปิดไปยังระเบียงหน้าบ้าน แต่หลังนี้จะต่างจากทุกหลังคือลูกค้าน่ะได้ต่อเติมระเบียงออกไปหน้าห้องนอนนะคะ ก็กว้างมากๆเลย อันนี้ค่ะที่ลูกค้าเห็นนะคะ นี่คืองานที่ลูกค้าเพิ่มนะคะสำหรับขนาดของระเบียงนะคะ ตรงนี้ค่ะก็อยู่ที่6 คูณ 4 เมตรนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ด้านข้างเนี่ยเราจะใส่เป็นราวสแตนเลสเหมือนราวหน้าบ้านนะคะ มองเข้ามาจะได้สวยนะคะ แล้วก็ด้านบนเราจะใส่เป็นราวเหล็กกล่องสีขาวค่ะ ตัวเสาอะค่ะ เราก็จะติดเป็นหินโชว์เหมือนกันเลยนะคะ ติดอันนี้ค่ะที่ลูกค้าขอทำเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นม้านั่งนะคะ ลูกค้าปูด้วยกระเบื้องสีดำตัดกันกับสีชมพูสวยมากๆเลย ด้านล่างเป็นช่องๆนี้ก็คือสามารถถอดรองเท้าเก็บได้นะคะ เหมือนเป็นที่เก็บรองเท้าได้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีพนักพิงสแตนเลสนะคะ อันนี้ถ้าลูกค้าอยากได้ก็สามารถแจ้งนุกได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้จะมีบันไดลงขั้นหนึ่งนะคะ ออกไปยังหน้าบ้านค่ะ ก็ตั้งกระถางต้นไม้ตั้งโต๊ะนั่งรับประทานอาหารได้อเนกประสงค์สวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้หรือว่าอยากทำแบบนี้ก็สามารถแจ้งนุกได้เลยนะคะ ห้องน้ำห้องที่2นะคะ ห้องน้ำห้องนี้ก็คือจะอยู่กลางบ้านนะคะ จะเป็นห้องน้ำรวมก็คือสามารถใช้ได้ทุกคนภายในบ้านนะคะ ขนาดของห้องห้องนี้ค่ะอยู่ที่3คูณเมตร50นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นขนาดไซส์ยาวนะคะ ซึ่งกระเบื้องนะคะแบบลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์มีให้ครบชุดค่ะ ก็สามารถเลือกแบบได้นะคะ อยากได้แบบไหนก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ประตูห้องน้ำลูกบิดบานพับตรงนี้เราก็มีงบกำหนดให้นะคะ ส่วนไฟในห้องน้ำเราก็ใส่ไฟดาวไลท์ให้2ดวงด้วยกันนะคะ แล้วก็ตัวกระจกค่ะ เราจะมีเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะคะ ไว้เปิดรับลมและระบายอากาศค่ะ ก่อนที่จะไปห้องครัวนะคะ เดี๋ยวมีอีกห้องให้ดูนะคะ ลูกค้าที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ ซึ่งอย่างที่ลุงแจ้งนะคะ ก็คือมันแล้วแต่แบบแล้วแต่ทรงของแต่ละหลังนะคะ ว่าห้องออกมาจะเป็นยังไงนะคะสำหรับแบบของหลังนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องเก็บของที่ยาวเลยนะคะ ลูกค้ายาวมากๆเลยค่ะ ข้างใน ก็สามารถเก็บของได้หลายอย่างนะคะ เป็นใช้อเนกประสงค์ได้เลยค่ะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องครัวนะคะ ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยค่ะ จะเป็นซุ้มโค้งค่ะ ลูกค้าสวยมากๆเลยค่ะทำให้บ้านดูมีสไตล์นะคะ ก็จะเป็นซุ้มโค้งก่อนที่จะเข้าไปในห้องครัวนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อม่านมาปิดได้นะคะ ถ้าอยากติดค่ะ อันนี้จะเป็นในโซนของห้องครัวนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ สวยน่ารักมากๆ ตรงนี้เราจะมีงบให้ทั้งหมดเลย ทั้งบานซิงค์อ่างล้างจาน แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวเราจะก่อให้ 4 เมตรนะคะ ถ้าเกินงบลูกค้าก็จ่ายเพิ่มในส่วนต่างนะคะ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นเตาแก๊สเครื่องดูดควันอันนี้จะเป็นของทางลูกค้านะคะ ที่เหลือก็บริษัทให้ค่ะ ในครัวนะคะ เราก็จะมีติดเป็นบัวกันเปื้อนให้เช่นกันนะคะ ตู้ไฟของเราก็คือจะกันดูดกันไฟช็อตกันฟ้าผ่านะคะ อันนี้จะเป็นระบบกันทุกอย่าง safety นะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นตู้ไฟที่เราให้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นประตูหลังบ้านค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปยังหลังบ้านนะคะ ประตูหลังบ้านนี่เลยค่ะ ที่เราให้นี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นประตูที่เขาใช้สำหรับภายนอกนะคะ กันแดดกันฝนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็เปิดออกไปลูกค้าก็สามารถต่อเติมครัวหลังบ้านได้เลยนะคะ ไว้ทำกับข้าวได้เลยค่ะ ที่นุกแจ้งว่าเราจะเทพื้นหลังบ้านให้เมตรหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือที่เราเทให้นะคะ แล้วก็ตัวถังน้ำปั๊มน้ำเราก็ให้ทุกหลังนะคะ ครบเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้บ้านแบบนี้ก็สามารถบอกได้นะคะ สำหรับตรงนี้ก็เป็นโรงจอดรถนะคะ ลูกค้าโรงจอดรถก็คือจะอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ ก่อนที่จะเดินไปยังตัวบ้านนะคะ ตรงนี้ของบริษัทก็ทำให้นะคะ ขนาดของโรงจอดรถค่ะอยู่ที่9x6 เมตรนะคะ ลูกค้าสามารถจอดรถได้ที่ 3 คันด้วยกันนะคะ หรือว่าจะตั้งโต๊ะไว้รับประทานอาหารนั่งเล่นกันได้เลยนะคะ ตัวโรงจอดรถค่ะ เรามุงด้วยหลังคาเป็นเมทัลชีทนะคะ ตัวสีก็จะเหมือนหลังคาตัวบ้านค่ะ แล้วก็ตัวฝ้าอันนี้นะคะ เราเป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ดนะคะ เราทาสีเหมือนไม้ระแนงเพื่อตกแต่งเพิ่มความสวยงามค่ะ แล้วเราก็จะมีเดินเหล็กกล่องให้ด้วยนะคะ ที่ลูกค้าเห็นค่ะ ก็ทำให้ดูมีมิติสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวเสาโชว์ของโรงจอดรถนะคะ ลูกค้าเราจะทำเหมือนตัวบ้านเลยนะคะ ก็คือมีติดบัวนะคะ แล้วก็ติดหินให้ด้วยนะคะ พื้นค่ะเราปูด้วยกระเบื้องพื้นหยาบนะคะ40x40 นะคะ ก็คืออยู่ในงบที่เราคุยกับลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวปลั๊กไฟต่างๆ เราก็จะใส่เป็นบล็อกไฟกันน้ำให้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ไซส์ไหนขนาดไหนนะคะ ก็ทักเข้ามาคุยทักเข้ามาสอบถามราคากันได้เลยนะคะ สำหรับห้องเก็บของด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็คือลูกค้าทำไว้นะคะ เพื่อจะทำเป็นห้องเก็บพวกอุปกรณ์ของสระว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าอีกไม่นานนะคะ ลูกค้าจะทำสระว่ายน้ำหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะได้สะดวกเวลาใช้งานนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องชั้น 2 กันนะคะ ลูกค้าห้องชั้น 2 ก็จะมี 1 ห้องนอนนะคะ 1 ห้องพระ 1 ห้องแต่งตัวนะคะ แล้วก็ 1 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวนุกจะพาขึ้นไปด้านบนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นชั้น 2 ค่ะลูกค้า บันไดที่เราให้นะคะ ตรงนี้จะเป็นท็อปไม้นะคะที่เราปูนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราจะทาด้วยสีขาวค่ะ ตัดกันให้ดูสวยงามนะคะ แล้วก็ขอบบันไดค่ะ เราจะติดเป็นบัวตกแต่งนะคะ เหมือนกับในห้องนอนเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เพิ่มความสวยงามค่ะราวบันไดค่ะที่เราให้ค่ะ ก็จะเป็นราวสแตนเลสลายเดียวกันทั้งบ้านนะคะ สวยๆเลยค่ะที่เราให้นะคะ รวมทั้งใส่ท็อปไม้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในงบประมาณทั้งหมดเลยค่ะพอขึ้นมาด้านบนนะคะ ลูกค้าก็จะเจอกับโถงบันไดหน้าห้องนะคะ ที่เราไว้ยืนพักก่อนจะเปิดประตูเข้าห้องนะคะ ลูกค้าสำหรับห้องนอนด้านบนนะคะ ที่นุกจะให้ดูห้องถัดไปนะคะ ก็ขนาดอยู่ที่4เมตร50คูณ4ค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ห้องนี้จะเป็น master bedroom นะคะ เพราะว่ามีทั้งห้องน้ำแล้วก็ห้องแต่งตัวนะคะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่นี่นะคะ อันนี้จะเป็นประตูห้องนอนนะคะ ที่เราให้นะคะนุกก็คือจะมีแคตตาล็อกมีแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกบิดนะคะ กันชนประตูนะคะ แล้วก็บานพับนะคะ อันนี้เราจะมีงบให้ทั้งหมดเลยค่ะ ตัวนี้ก็คืออยู่ในงบของเรานะคะ แล้วก็ในห้องนอนนะคะ เราก็จะมีห้องพระด้วยนะคะ ลูกค้าอยู่ด้านหน้าบ้านนะคะสำหรับขนาดห้องพระนะคะ ก็มีขนาดอยู่ที่เมตร50คูณ4เมตรค่ะ ลูกค้า ก็คือลูกค้าก็สามารถตั้งโต๊ะหมู่บูชาสวดมนต์ได้เลยนะคะ จะเป็นประตูบานเลื่อนค่ะ เปิดไปยังห้องพระนะคะ ส่วนสีทานะคะ อันนี้ลูกค้าได้สั่งพิเศษเพิ่มมา จะเป็นสีทองค่ะ ให้เหมือนเป็นห้องพระนะคะ แล้วก็ใส่เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งด้านบนค่ะ ที่สามารถเปิดรับลมได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ส่วนห้องนอนค่ะก็คือสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวผนังค่ะเราจะทาด้วยขาวควันบุหรี่นะคะ ลูกค้าเหมือนตัวบ้าน ส่วนตัวนี้จะเป็นสีเขียวที่ลูกค้าเพิ่มเข้ามาค่ะ จะเป็นสีเขียวออกพาสเทลค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับห้องนะคะ แล้วก็ตัวฝ้าค่ะ จะเป็นฝ้าเลขมงคลนะคะ เป็นฝ้าเลข 8 นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ก็สามารถแจ้งได้นะคะ ตัวนี้อันนี้ที่เจ้าของบ้านชอบนะคะ เราก็ทำให้นะคะ แล้วก็พื้นเราปูด้วยกระเบื้อง 60คูณ60 นะคะ ตรงนี้ที่ลูกค้าเห็นจะเป็นซุ้มโค้งที่ว่าเดินมาห้องแต่งตัวนะคะ ลูกค้า ตรงนี้จะเป็นโซนของห้องแต่งตัวนะคะสำหรับขนาดห้องแต่งตัวห้องนี้นะคะ ขนาดก็อยู่ที่3เมตร50คูณ2เมตร50ค่ะ ก็คือลูกค้าสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าได้เลยนะคะ ถัดจากห้องแต่งตัวนะคะ เดินมาอีกนิดนึงก็คือห้องน้ำถ้าเกิดใช้ชีวิตจริงๆ มันจะสวยแล้วก็ดูลงตัวมากๆเลย เพราะว่าเราอาบน้ำเสร็จนะคะ สามารถแต่งตัวแล้วก็เข้าห้องนอนได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องที่ 3 นะคะ ที่เป็นของห้องเจ้าของบ้านนะคะ อันนี้ค่ะ กระเบื้องก็เหมือนกันค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้ บางอายนะคะ ตรงนี้ลูกค้าเจ้าของบ้านอยากได้เป็นบล็อกแก้วนะคะ อันนี้ก็เป็นงานเพิ่มนะคะ ลูกค้าก็ได้เพิ่มงบมานะคะสวยมากๆเลย แล้วก็ลูกค้าอยากได้เป็นคิ้วสีทองนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกได้อยู่นะคะเราก็อยู่ในงบนะคะ ตัวคิ้วว่าจะเอาสีเงินหรือสีทองนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีสุขภัณฑ์ให้ครบชุดทุกห้องนะคะ ลูกค้าเลือกแบบกระเบื้องได้เช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าหลังจากที่นุกพาชมบ้านหลังนี้แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้ค่ะ ก็เป็นแบบบ้านชั้นครึ่งอีกแบบของเรานะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ นอกจากจะเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ ที่สามารถอยู่ได้หลายคนแล้วนะคะ ก็ยังมีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบถ้วนมากๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้นะคะ ก็สามารถแจ้งนุกได้เลยนะคะ อยากสร้างบ้านแบบไหนนะคะ2ชั้น ชั้นครึ่งหรือว่าชั้นเดียวนะคะ เราก็สามารถออกแบบให้ได้นะคะ แล้วก็สร้างให้ได้หมดเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ถามเข้ามานะคะ ว่า Anavin รับสร้างโซนไหนบ้างนะคะ ของเราก็จะรับสร้างในโซนของภาคอีสานทุกจังหวัดนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในกรุงเทพปริมณฑลก็รับนะคะ แล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ ภาคใต้ค่ะ อย่างเช่นหลังนี้ค่ะ ก็อยู่ที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์นะคะ ตรงนี้เราก็รับค่ะ ก็สามารถทักเข้ามาคุย ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ เราก็จะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าก็สามารถทักเข้ามาตามช่องทางได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ ที่ติดตามผลงานของ Anavin ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ